อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหนไผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราจะได้มาติดตามต่างจังหวัดเชียงใหม่นะครับว่าเปิ่นมีแผนจะได้กันพ่อง ถ้าหากว่าปีนี้มีฝนตกหนัก
อืมเจ้า
น้ำปลาไหลหลากจะได้กานะครับมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำก็เจ้าหน้าที่มีการเตรียมความพร้อมจะได้กันพ่องนะครับจะได้มาติดตามแผนของจังหวัดเชียงใหม่ในปีนี้อู้จากันครับผู้ร่วมรายการในวันนี้นะครับหัวหน้าดุสิตพงศาพิพัฒน์ครับหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ท่านผอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ครับก่อนก่อนตีจะได้มาอู้กันว่ามีวิธีการเช็คสัญญาณเตือนจะได้ผ่องถ้าน้ำปลาไหลหลากอย่างเอี้ยนะครับจะจะทำตั้งหัวหน้าปภกันนะครับว่าเจียงใหม่เฮาปีนี้มีแผนในการรับมืออุทกภัยจะได้ผ่องครับหัวหน้าครับ
ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ แล้วก็ท่านผู้ดำเนินรายการครับ จังหวัดเชียงใหม่เราครับเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีความเสี่ยงในเรื่องอุทกภัยครับเนื่องจากว่าฝนแรกในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ครับ
ฝนแรกประเทศไทยเนี่ยก็ตกอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับ
อืมเจ้า
แล้วก็ไหลไปยังแม่น้ำปิงนะครับ ก่อนลงไหลไปสู่พื้นที่ภาคกลางของเราก่อนสู่อ่าวไทยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการเตรียมการเนี่ยเราได้มีการขยับมาตั้งแต่เดือนพฤษภาที่ผ่านมานะครับ
ครับ
การดำเนินการเนี่ยเราทำในสองด้านนะครับ
อืม
ในเรื่องของการตั้งคณะทำงานติดตามสถานการณ์นะครับ โดยมี
ครับ
ผู้มีองค์ความรู้อาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับนักวิชาการต่างๆ ผู้ปฏิบัติงานต่างๆเนี่ย มา ร่วมกันเป็นคณะทำงานในการติดตามสถานการณ์นะครับ ซึ่งจากที่เป็นที่ทราบกันว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยได้ประกาศประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ เราก็เฝ้าระวังติดตามมาโดยตลอดครับ
ครับ
ก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมทางบ้านครับว่าการที่ฝนตกในช่วงนี้ถือว่าเป็นคุณเป็นผลดีต่อชาวเชียงใหม่เรานะครับ เนื่องจากว่าในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราประสบปัญหาภาวะภัยแล้งหนักนะครับ จากสถานการณ์เอ
ไม่
อืม
ลนิโญนะครับ
ครับ
เจ้า
พื้นที่ต่างๆเนี่ยตอนนี้ดินยังไม่อุ้มน้ำนะครับก็การตกของฝนทุกวันนี้เป็นประโยชน์นะครับ
อืม ครับครับ
จะเติมน้ำในแหล่งสาธารณะต่างๆ ทั้งบึงทั้งสระทั้งหนองนะครับ รวมถึงอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ของเราครับ
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นผลดี
ครับแต่ตอนนี้พูดถึงปริมาณน้ำก็ก็ยังบ่นักต่อใดมันก็ครับตามเขื่อนต่างๆตามอ่างต่างๆครับหัวหน้าครับ
ในวันนี้ครับสองเขื่อนหลักของเรานะครับกับสิบสาม
ครับ ครับ
อ่างเก็บน้ำขนาดกลางของเราเนี่ยยังไม่เต็มนะครับยังแค่ครึ่ง
อืม
อืม
เดียวนะครับ
ครับ
อ๋อ
รวม
ครับ
เจ้า
ถึงจุดชี้วัดหนึ่งที่สำคัญของชาวเชียงใหม่เราก็คือสถานีวัดระดับน้ำปิง
ครับ
พี หกสิบเจ็ด นะครับ ตรงสันทรายเนี่ยณวันนี้ต่ำกว่าตลิ่งสามเมตรเก้าสิบแปดเซนนะครับ
อื ม
ซึ่งกว่าน้ำจะเต็มสี่เมตรเนี่ย เต็มตลิ่งเนี่ยก็ต้องใช้ปริมาณน้ำพอสมควร ต้อง
ครับ
อืมเจ้า
มีพายุมาเติม จากฝั่งทะเลจีนใต้เนี่ยไม่น้อยกว่าสองลูกนะครับ
อื
แล้วแม้เติมเต็มตลิ่งก็ตามเนี่ย
ม ครับ
จุดเสี่ยงที่เราจะท่วมในพื้นที่ต่างๆเนี่ยต้องสูงกว่าตลิ่งสี่เมตรถึงจะท่วมเข้าเขตเมืองเขตชุมชนเขตสถานที่
เจ้า
ครับ
สำคัญครับก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่เราภาวะปกติครับที่เฝ้าระวังอยู่
อ
คืรับตังตังผู้ว่าเองตังชลประทานเองตังปภเองก็ได้ประชุมหารือกันอยู่ตลอดเหมือนกันนะครับติดตามเรื่องนี้ตลอดเหมือนกันเนาะหัวหน้า
ม
ท่าน
เนาะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับรวมถึงท่านผู้บริหารจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยท่านให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เพราะว่าเราหมดหน้าของไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กแล้วเราก็ต้องมาทำงานต่อมันเป็นวงรอบครับของของภัย
ครับ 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 อืม
เจ้า
นะครับก็เป็นการเตรียมการเรื่องของอุทกภัยที่จะเข้ามาในห้วงถัดไปครับ
ครับ
อืมจะจะอีถ้าเกิดว่ามีฝนตกหนักๆคือพอดีช่วงนี้เนี่ยมันเป็นฝนทิ้งช่วงแต่ถ้าเกิดช่วงต่อไปเนี่ยนะเจ้าที่มันจะแบบแบบเป็นพายุเป็นอะไรอย่างเราได้มีการในเรื่องของการเตรียมเครื่องมืออะไรอย่างอีกก็เจ้า
เราได้มีการเตรียมการตั้งแต่เดือนพฤษภาที่ผ่านมานะครับก่อนเข้าสู่ฤดูฝนได้มีการแจ้งไปยังหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็น
ครับ
อืม
ราชการ ทหารตำรวจนะครับหรือทางท้องถิ่นต่างๆเนี่ย
เจ้า
ครับ
เทศบาลนครนะครับอบจ
เจ้า
เชียงใหม่เนี่ยหรือเทศบาลต่างๆเนี่ยให้เตรียมพร้อมเครื่องมือโดยเฉพาะเครื่องสูบน้ำ
อืม
ครับ
อืมเจ้า
นะครับหรือรถมีความพร้อมของเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อการป้องกันและก็การเข้าไปช่วยประชาชนอย่างปลอดภัยครับ
อืม ครับโดยเฉพาะพื้นตีตีแต่ละปีมักจะท่วมบ่อยๆเอาง่ายๆสี่ปีสี่ปิงเมืองเนี่ย
อืม
ครับ
ถ้าอู้ถึงว่าน้ำเยอะสี่ปิงเมืองก็จะเป็นแหมจุดหนึ่งตีน้ำรอการระบายนักก็ต้องมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำมีอีไว้ด้วยกันนะหัวหน้าครับ
อืม แม่นเจ้า
ใช่ครับตอนนี้เราเตรียมเครื่องสูบน้ำไว้ในจุดต่างๆอย่างในเขตเมืองเนี่ยครับเรามีจุดเสี่ยงเนี่ยทั้งหมดสิบจุดนะครับ
ครับ ครับ
อืม
ไม่ว่า
ครับ
เจ้า
จะเป็นแถวถนนโชตนาก็ดีหรือแยกขวงสิงห์เรา
อื
นะครับหรือในเขตเมืองเนี่ยครับเราเตรียมการนะครับการเตรียมการก็คือเตรียมเครื่องสูบน้ำนะครับแล้วก็ถ้าระดับน้ำปริงสูงนะครับ
ม ครับครับ ครับ
เราก็มีการปิดประตูระบายน้ำต่างๆนะครับ
เจ้า
อืม
แต่
อ๋อ
เราอาจจะมีภาพจำเมื่อปีหกห้าตุลาเนี่ย
ครับ
เจ้า
ที่เราน้ำท่วมนะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์ตรงนั้นเนี่ยเรามีพายุเข้านะครับทำให้ปริมาณน้ำเนี่ยเยอะนะครับถ้าพายุเข้าเนี่ยก็ขอให้เข้าค่อยๆเข้าทีละทีละลูกแต่ถ้าเข้าติดๆกันเนี่ยเราต้องมีการบริหารจัดการน้ำที่ดีนะครับซึ่ง
อืม ครับ
จังหวัดลำพูนเนี่ยก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่จะคอย ช่วยระบายน้ำออกไปนะครับแต่ถ้าจังหวัดลำพูนเนี่ยมีสถานการณ์น้ำที่
อืม
ค่อนข้างรุนแรงแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องมีการบริหารจัดการน้ำพร่องน้ำไปทางอื่นครับ นะครับ
อืมก็ก็เป็นแผนเตรียมไว้ที่หันอยู่นี่เป็นแฟ้มภาพนะคุณผู้ชมเป็นภาพเดิมที่เอามาให้หันกันนะครับว่าอันตอนตีน้ำนักมันมันมันขนาดไหนอย่างเงี้ยนะครับปภก็ได้มีการให้การช่วยเหลือกันถ้าพูดถึงแผนเผชิญเหตุแล้วครับหัวหน้าครับเฮาเฮาได้เตรียมการตรงนี้จะได้ผ่องหมูครับ
อ๋อ มันน่ากระแตเลยอ่ะเจ้า
แผนเผชิญเหตุเนี่ยครับเราได้ดำเนินการควบคู่กับการตั้งคณะทำงานในเรื่องของติดตามสถานการณ์แล้วนะครับ
ครับ ครับ
เรามีแผนและมีขั้นตอนนะครับเรามีกระบวนการแจ้งเตือนเรามีกระบวนการติดตามสถานการณ์ต่างๆรวมถึงการแจ้งอพยพประชาชนกรณีถ้าเกิดเหตุ
อืม
อืม
น้ำท่วมจริงๆหรือน้ำท่วมฉับพลันนะครับ
ครับ
เจ้า
น้ำท่วมในเชียงใหม่นะครับผมแบ่งได้อยู่สามประเภทหลักๆก็คือ น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากหนึ่ง
ครับ
อืม เจ้า
น้ำเอ่อล้นตลิ่งนะครับแต่ส่วนสุดท้ายเนี่ยเป็นน้ำท่วมขังซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นน้ำท่วมขังที่อยู่ในเขตเมืองอย่างเช่นเมื่อสองสัปดาห์ก่อนเนี่ยที่ฝนเราตกหนักในเขตเมืองเรา
อืม ครับ
ทางลอดดอนแก้วนะครับเนื่องจากว่าตอนนั้นนะเครื่องสูบน้ำเนี่ยขัดข้องนิดนึง
อ
อื
นะครับเรื่
ืม
ม
องของระบบไฟฟ้าระบบฟิวส์นะครับ
ครับ ครับ
ก็ท่วมช่วงเช้าก็เป็นช่วงสัญจรแต่ว่าเพียงชั่วโมงเดียวก็แก้ไขได้ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดรวมถึงท่านท่านแขวงเนี่ย
ครับ
ท่านก็ลงไปบัญชาการสั่งการเองนะครับในเรื่องของการระบายน้ำครับ
อืม
แสดงว่าต้องมีการเตรียมความพร้อมรับมือตลอดเวลาเลยนะเจ้าในเรื่องของการเผชิญเหตุจะอี้นะเจ้า
ครับ ครับ
ครับ แล้วกรณีแบบพี่น้องประชาชนต่างอำเภอแต่ละชุมชนอย่างนี้เหรอครับเขาเขาได้แบบมีการเตรียมที่จะตั้งแจ้งเตือนเปิ้นจะได้กันพ่องครับหัวหน้าครับ
เอ่อผมขอเรียนนี้ครับกระบวนการแจ้งเตือนเนี่ยเดี๋ยวนี้ประเทศไทยเนี่ยเราทำได้ดีมากเป็นระบบทัดเทียมกับสากลทั่วโลกนะครับ
ครับ ครับ
อืม
เราจะมีการแจ้งเตือนก่อนล่วงหน้าอย่างน้อยห้าวัน
อืม
นะครับ
อืม
เจ้า
เรารู้ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพายุที่จะเข้านะครับส่วนใหญ่เนี่ยของทางเชียงใหม่เนี่ยยังไงก็พายุเข้าทางทะเลจีนใต้เวียดนามสปป.ลาวนะครับแล้วมาเป็นที่เราเราโชคดีครับเราได้น้ำนะครับแต่ทางประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยจะจะเป็นลมจะเป็นวาตภัยที่สร้างความเสียหายนะครับ
ครับ ครับ อื ม ครับ
ห้าวันเนี่ยเราจะรู้ล่วงหน้าก่อนพอพายุก่อตัวในทะเลจีนใต้เนี่ยก็จะมีแนวโน้มพัดเข้ามาครับทิศทางทางเดินพายุเนี่ยเราสามารถคาดการณ์ได้นะครับ สามถึงห้า วันเมื่อเข้ามาห้าวันแล้วเนี่ยเรารู้ว่าพายุเนี่ยจะเข้ามาเชียงใหม่แน่นอนนะครับภาค
อืม ครับ
เจ้า
เหนือเราแน่นอนเนี่ยเราก็มีการแจ้งเตือนสามวัน
ครับ
สามวันถ้าเราดูแล้วเนี่ยสถานการณ์ที่จะทำให้ท่วมหนักนะครับเราก็มีการอพยพประชาชนเรามีกฎหมายรองรับทุกอย่างนะครับ
อืม
รวมถึงสถานที่รองรับอพยพประชาชนเนี่ยเรามีทั้งสนามกีฬาเจ็ดร้อยปี
อืม
เรามีศูนย์ประชุมสินค้านานาชาติที่สามารถรองรับได้
ครับ
รวม
เจ้า
ครับ
ถึงถ้าต่างอำเภอเนี่ยเรามีสถานที่รองรับอยู่แล้วในจุดต่างๆครับในศูนย์อพยพครับ
ครับ ยิ่งตอนนี้กรมอุตุนิยมวิทยาจะแม่นมากเลยเนาะเขาบอกว่าฝนจะมาวันนี้วันพุธวันฮือเนี่ยคือแบบมันกระตกตามที่เปิ่นประกาศไว้แต่แต่พี่น้องประชาชนก็ต้องแบบติดตามข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาแหมได้ช่องทางหนึ่งเหมือนกันมิสเตอร์เตือนภัยเขายังมีเหมือนเดิมอยู่กับคำ
อืม เจ้า อืม แม่น
มิสเตอร์เตือนภัยยังมีอยู่ในพื้นที่ยังเป็นช่องทางสำคัญหนึ่งนะครับ
หัวหน้า ครับ ครับ
เนื่องจากว่าการแจ้งเตือนเนี่ยเราทำเป็นระบบตั้งแต่กรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติรวมถึงกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยที่ทำงานร่วมกันในการแจ้งเตือนจากส่วนกลางไปยังพื้นที่
ครับ ครับ
พื้นที่จังหวัดเราเนี่ยก็แจ้งไปยังอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับการแจ้งเตือนเนี่ยเราไม่ได้แจ้งเตือนทางเดียวเรา
อืม ครับ
เจ้า
แจ้งเตือนแล้วมีการทวนสัญญาณกลับว่าประชาชนในพื้นที่เนี่ย
อืม
ได้รับข้อมูลข่าวสารได้รับการแจ้งเตือนหรือยังนะครับเพื่อให้การอพยพเนี่ยหรือการระมัดระวังตัวของพี่น้องประชาชนความปลอดภัยเนี่ยมีประสิทธิภาพครับ
ครับ
เป็นการแจ้งเตือนแบบสองทางนะ
อืม
อื
ครับ
ม
อืม ไม่ใช่แค่ แค่แจ้งเตือนอย่างเดียวนะเปิ้นต้องรอ
ครับ
feedback ปิ๊กมาตวย
กลับมาด้วยครับ
อืมเจ้า
ครับมีการเช็คว่า พื้นที่นี้ความเสี่ยงของประชาชนเนี่ยได้มีการแจ้งแล้วหรือยังนะครับ รวมถึงว่าถ้าน้ำท่วมจริงๆเนี่ยได้มีการอพยพประชาชนออกพื้นที่แล้วหรือยัง
เจ้า
อื
อพยพอพยพแล้วไปไหน
ม
ไปไหนแล้วดูแลเขาอย่างไรนะครับ
ครับ
อะไรที่ขาดจังหวัดก็เติมให้ หรือถ้าเกินมือจังหวัดนะครับ ทางส่วนกลางเนี่ยเขาพร้อมที่จะสนับสนุนต่างๆเข้ามาครับ
อืม ครับ ก็จะเป็นตั้งแต่ระดับหมู่บ้าน
อืม
ตำบล อำเภอ จังหวัด ก็รายงานกันเป็นขั้นตอนอย่างอี้เหมือนกัน
เจ้า
ใช่ครับ
นะครับ อย่างที่เราหันว่าก็จะมีแผนในการแจ้งเตือนภัยให้กับพี่น้องประชาชน
อืม
ก็ก็ตึงหมดตึงเสี่ยงนี่เป็นการถอดบทเรียนจากปีที่ผ่านๆมาอยู่แล้วนะครับ
เจ้า
เอาเอามาใจเป็นปีล่าสุดของเฮาแต่ยังเชียงใหม่เฮาแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติเฮาก็มีหลายตีหลายแห่งเหมือนกัน ถ้ายังจะอี้แล้วครับหัวหน้าครับเฮามีการเฝ้าระวังพื้นที่ท่องเที่ยวที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติจะได้พ้องครับ
ครับ เอ่อจะยกตัวอย่างเมื่อครึ่งเดือนที่แล้วเนี่ยครับที่ดอยอินทนนท์มีฝนตกหนักนะครับ
ครับ
อืมเจ้า
ครับ
ทำให้น้ำไหลหลากนะครับแต่เราใช้ใช้การสังเกตส่วนหนึ่งก็คือเราสังเกตที่สีของน้ำนะครับตกที่กิ่ว
อืม
อืม
แม่ปานนะครับ
ครับครับ
ตกหนักเลยตกประมาณร้อยกว่ามิลนะครับรวมถึงเราสังเกตการไหลของน้ำนะครับถ้าน้ำไหลมาเร็วเนี่ยแสดงว่าปริมาณน้ำเยอะนะครับรวมถึงเราสังเกตเรามีจุดวัดนะครับสตาร์เกตตัววัดต่างๆว่าปีไหนเคยท่วมขนาดไหนเราเราเราจะรู้ครับ
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในของอุทยานเนี่ยก็มีกระบวนการการแจ้งเตือนที่ดีกับนักท่องเที่ยวในวันนั้นนะครับเราก็แจ้งเตือนนักท่องเที่ยวว่าก็ไม่ให้เข้าไปเที่ยวในสถานที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นกิ่วแม่ปานก็ดีหรือ
อืม
อืม
น้ำตกต่างๆก็ดีครับ
ครับ
เจ้า
ซึ่งเราก็เฝ้าระวังสังเกตตลอดครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆในอุทยานก็มีความพร้อมไม่ว่าจะเป็นเสื้อชูชีพ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถที่จะอพยพประชาชน
อื ม
นะครับซึ่งที่อินทนนท์เนี่ยครับก็วันนั้นก็ตกหนักแต่ว่าเรารับมือได้ครับ
ครับ อืม ฉะนั้นแล้วนักท่องเที่ยวเองกับพี่น้องประชาชนเองถ้าได้รับการแจ้งเตือนจากเจ้าหน้าที่อย่างอี้ก็ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด
เจ้าหน้าที่เจ้า แม่นเจ้า
นะครับบ่ใจว่าแบบเออขอเข้าไปแหมน้อยเตอร์อย่างอี้บ่ได้นะครับเพราะว่าถ้าอันตรายเกิดขึ้นมาอาจจะแบบเสียหายหรือบาดเจ็บหรือถึงขั้นเสียชีวิตได้เหมือนกันอย่างอี้นะครับ
อืม ถึงแม่นเจ้าแสดงว่าต้องสังเกตตวยน้ำเปลี่ยนสี ถ้าเกิดว่าหันว่าน้ำเปลี่ยนสีนี้เปิ้นต้องยะจะใดต่อเจ้า
ถ้าน้ำเปลี่ยนสีเนี่ยเราต้องแจ้งต้องต้องเข้าไปคุมพื้นที่นะครับไม่
เจ้า
ครับ
ให้ประชาชนเข้าเลยนะครับบางทีนักท่องเที่ยวเนี่ยท่านก็สนุกท่านก็คะนอง
อืม
อืม
อืมเจ้า
เข้าไปนะครับ
ครับ
รวมถึงการแจ้งมายังจังหวัดจังหวัดก็จะส่งทรัพยากรอะไรเข้าไปนะครับรวมถึงการอพยพประชาชนออกมานะครับก็คือช่วงที่น้ำเปลี่ยนสีอะไรต่างๆเนี่ยเราอย่าไปอยู่นะครับอย่าอยู่เมื่อภัยมาครับ
อืม เจ้า
ครับ
ต้องรีบหนี
น้ำสังเกตคือน้ำเปลี่ยนสีไหลแห้ง
ครับ ใช่
แล้วก็อาจจะมีแบบเศษกิ่งไม้เศษอะไรอย่างคือไหล
อืม
ใช่
มาตัวอันเนี้ย
ใช่
เจ้า
ต้องระวังละ
ใช่ครับ
ต้องต้องเก็บต้องรีบรีบเอ่อออกจากตีหันให้ไวที่สุด
แม่นเจ้า ขึ้นที่
ครับ
ใช่ครับ
สูงนี่เนาะเจ้า
ครับ ถ้าเป็นตามบ้านต่างๆก็ต้องแบบเก็บของไว้ที่สูง
ครับ
เจ้า
ย้ายสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างไปอยู่ที่อื่นตัวอี้เหมือนกันเนาะหัวหน้าเนาะครับครับอันนี้ก็เป็นแหมอย่างหนึ่งตีตีต้องคอยสังเกตกัน
ที่ ถูกต้องครับ ครับ
แม่นละเจ้า
ตัวเองนะครับสำหรับวิธีการสังเกตตีเป็นน้ำป่าไหลหลากจะมาบ่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวกาบ่ว่าจะเป็นตามคลองตามบ้านเฮาอย่างเงี้ยนะครับครับ
ตามบ้านเฮือนเจ้า ต้องระมัดระวัง
แถมอันหนึ่งหัวหน้าครับถ้ามันแบบฝนตกแล้วมันดินมันอุ้มน้ำแล้วแบบเกิด
ดินสไลด์เจ้า
เกิดเป็นดินสไลด์ดินถล่มอย่างนี้เหรอครับเขาจะสังเกตได้จะไดครับหัวหน้าครับ
เอ่อเราจะสังเกตว่าฝนตกติดต่อกันเนี่ย
ครับ
สองถึงสาม วันตกต่อเนื่องนะ
อืม
อืม
ครับ ตอนนี้เราต้องเฝ้าระวังละ อย่างพื้นที่เสี่ยงของเราเนี่ยมีอยู่
ครับ
แปด อำเภอนะครับที่มีความเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นแถวแม่แจ่มเชียงดาวหรือโซนเหนือของเราเนี่ยจะมีความเสี่ยงเพราะว่าเนื่องจากตรงนั้นเป็นภูเขาสูงชัน
ครับ
นะครับ
เจ้า
เอ่อเส้นทางสัญจรบางทีเนี่ยดินสไลด์ดินถล่มลงมาเนี่ยเรามีการเฝ้าระวัง เราใช้ช่องทางของกำนันผู้ใหญ่บ้านอปพลอสมอะไรต่างๆเนี่ยเราใช้ทุกช่องทางนะครับที่เข้ามาช่วยนะครับเป็นคอยแจ้งเตือนต่างๆ
ครับครับ
รวมถึงพี่น้องชาวบ้านเราเองเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยก็สามารถเป็นผู้แจ้งเตือนให้กับราชการได้ครับ เมื่อท่าน
อืม
อืม
เห็นว่าดินเนี่ยผิดสังเกตดินมีการสไลด์ตัวลงมาเนี่ยครับ
ครับ
อืม
ก็สามารถแจ้งเราได้ เราก็สามารถที่จะเข้าไปดำเนินการได้อย่างรวดเร็วนะครับ วันนี้ผมให้ความเชื่อมั่นว่าระบบของการแจ้งเตือนก็ดี ระบบของการ
เจ้า
ครับ
เข้าไปเผชิญเหตุก็ดีเนี่ยของทางไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลที่ให้ความสำคัญเรื่องนี้นะครับ กระทรวงมหาดไทยเนี่ยที่ให้ความสำคัญในเรื่องนี้เนี่ยเรามีประสิทธิภาพนะครับ แล้วเราก็พร้อมเราใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยเป็นการสอนเป็นการทำให้เรารู้ให้เรามีประสบการณ์และก็ชำนาญในการช่วยเหลือประชาชนครับ
ครับ อืม
อืม
ดินฝนตกประมาณสองถึงสามวันตกต่อเนื่องกัน
เจ้า
ก็ต้องคอยเฝ้าระวังละ
อืม ขับรถก็ต้อง
ดินอาจจะโยดก็ไม่อาจจะจะกลนอย่างอี้ที่เฮาหันในภาพอันนี้ก็ต้องแบบ
คอยผ่อเออเจ้า อืม
ต้องระมัดระวังตัวเหมือนกันต้องคอยสังเกตตัวเหมือนกันเนาะหัวหน้า
เจ้า
ครับ
เนาะ
ถ้าเกิดว่าขับรถไปแล้วปะกับเหตุการณ์จะอี้นะเจ้า เราสามารถแจ้งไปใน ไลน์ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ได้ก่อเจ้า
ครับถ้าอย่างในภาพเนี่ยที่พี่น้องประชาชนเห็นกิ่งไม้ขวาง
ครับ
เจ้า
ทางเนี่ยก็ขอให้พี่น้องเนี่ยหลบเข้าข้างทางนะครับ
ครับ
อืมเจ้า
แล้วก็ถ้าท่านมีสัญญาณไฟเนี่ยก็ช่วยแจ้งคันหลัง
อื
กลัวจะ
อืม
ม
ชนกันนะครับแล้วก็
ครับครับ
เจ้า
แจ้งทางสายด่วนนิรภัยหนึ่งเจ็ดแปดสี่นะครับ
เจ้า
ครับ
ซึ่งเราเป็นศูนย์ call center ที่มีให้บริการทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อได้รับสายปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะแจ้งไปยังพื้นที่ทันที
เจ้า
รวมถึงทางจังหวัดเนี่ยก็จะรู้แล้วก็เข้าไปช่วยเหลือนะครับในเรื่อง
อืม
อืม
ของการเคลื่อนย้ายสิ่งไม้ต่างๆนะครับ
ครับ
ในการที่เขาเข้าไปช่วยเหลือครับได้
หนึ่งเจ็ดแปดสี่คุณผู้ชมเลขสี่หลักที่เป็น
อืม แม่นเจ้า
call center ของปภนะครับถ้าหากว่าพบหันเหตุเกิดเจอี้หรือว่าพื้นที่เฮาได้รับความเดือดร้อนเจอี้ก็สามารถโทรแจ้งได้นะครับเป็นสายด่วนของปภ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ นะครับ อันนี้ก็เป็นแผนเพราะว่าบางทีเขาก็ห่วงเหมือนกันเพราะเก้าไม้มันก่นมันอาจจะไปปาดสายไฟอย่างอี้ตัวเนาะหัวหน้า
แม่นเจ้า
ครับ
เนาะไฟดงไฟดูดอย่างแหมก็อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย
แม่นเจ้า
ครับครับก็ต้องระมัดระวังตัวเหมือนกัน
พอเข้าไปดูแลในช่วงที่เกิดเหตุแล้ว อย่างเช่น ถ้าเกิดมีการน้ำท่วมอีนะเจ้า ไปดูแลหลังการน้ำท่วมแล้วเจ้า มีการดูแลต่อเนื่องก่อเจ้า
เรามีการดูแลเราเรียกว่าการฟื้นฟูนะครับ
ครับ
เจ้า
เข้าไปสำรวจความเสียหายนะครับ แล้วเข้าไปดูว่าสาเหตุที่น้ำท่วมเนี่ยเกิดจากอะไร
อืม
ตรงไหนที่เราแก้ได้ อย่างเช่นทางน้ำเนี่ยเราก็อาจจะซ่อมแซมปรับเปลี่ยนเบนทางน้ำไป
อ๋อเจ้า
ครับ
หรือถ้าเป็นที่ราบเชิงเขาเนี่ยเราก็ใช้ผนังกั้นน้ำหรือใช้วัสดุเพื่อไม่ให้เนี่ยดินสไลด์ลงมาได้นะครับ
อืม
หลายๆท่านอาจจะเห็นว่ามันจะมีตะข่ายเหล็กที่เราขึงไว้นะครับไม่
เจ้า
ครับ
เจ้า
ให้ดินสไลด์ลงมา อันนี้ก็เป็น
อืม
แนวทางหนึ่งนะครับการจัดการภัยเดี๋ยวนี้เราไม่ได้เข้าไปแก้ไขอย่างเดียว เราแก้ไขแล้วเราก็ให้มีความยั่งยืนด้วยครับในอนาคต
ครับ
อืม เจ้า
แล้วก็บางบางเตือก็ต้องเตรียมพร้อมถ้าหากว่าสมมติสะพานมันพังขวามันพังถนนมันพุดมันขาดมาปภนี่แหละก็ต้องแบบเข้าไปไปจ่วยไปแก้ไขให้พี่น้องได้สัญจรได้ตามปกติอีตัวนะครับหัวหน้าครับ
อืม
ครับเรื่องการสัญจรของพี่น้องประชาชนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งในการแก้ไขปัญหาอุทกภัย
ครับ
เนื่องจากว่าสะพานตัดขาดเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ทำงานลำบากนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยตอนนี้ได้มีการสั่งการมานะครับให้จัดเตรียมสะพานแบลลี่นะครับไม่ว่าจะเป็นของทางราชการก็ดีทหารก็มีสะพานแบลลี่นะครับ
อืม ครับครับ
ที่จะไปคอยพาดในจุดที่เส้นทางตัดขาดได้ครับเพื่อให้พี่น้องเนี่ยสัญจรได้นะครับ
อืม เจ้า
อืม
ก็ใช้เวลาติดตั้งไม่นานครับใช้เวลาแค่สองวันก็ติดตั้งได้แล้วครับ
ครับ ครับเหมือนที่หัวหน้าบอกว่าการเดินทางของประชาชนก็สำคัญเหมือนกัน
อือฮึ แม่นเจ้า
ละออนต้องไปเฮียนแม่ก้าต้องไปกาดคนเป็นเจ็บเป็นไข้ต้องฝั่งสัญจรถ้าถนนมันปุ๊ดแหมก็ยุ่งไปแหมเอี้ยนะครับก็ต้องให้ความสำคัญแล้วก็เตรียมพร้อมตรงนี้ตัวสุดท้ายจะให้ตังหัวหน้าดุสิตนะครับได้ได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนในการเฝ้าระวังแล้วก็สามารถแจ้งเตือนภัยได้ในช่องทางไหนจะได้กันพองโดยเฉพาะทางสายด่วนของปภครับหัวหน้าครับ
คนต้องไปยะก๋าน อืม อืมแม่นเจ้า
ครับก่อนอื่นก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับเชื่อมั่นในข่าวสารของราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวสารที่ทางจังหวัดนะครับทางท่านนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านแจ้งเตือนไปนะครับอีกส่วนหนึ่งครับก็ท่านก็ติดตามได้ทางสื่อโซเชียลนะครับแต่สื่อโซเชียลก็ขอให้ท่านเนี่ยได้ใช้วิจารณญาณในการที่จะวิเคราะห์ข้อมูลในการที่จะเชื่อข้อมูลนั้นๆนะครับสำหรับช่องทางสายด่วนนิรภัยหนึ่งเจ็ดแปดสี่เนี่ยก็จะเป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่พี่น้องประชาชนเนี่ยได้แจ้งเตือนภัยมานะครับหรือถ้าท่านเห็นแล้วว่าสถานการณ์เนี่ยผิดสังเกตนะครับท่านก็สามารถเป็นพลเมืองดีแจ้งช่องทางนี้ได้ครับสายด่วนนิรภัยหนึ่งเจ็ดแปดสี่ครับ
ครับ ครับ
และท้ายนี้นะครับก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนนะครับได้สำรวจรถยนต์ของท่านนะครับพวกยางล้อ
อื
ยางรถยนต์เพราะช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับบ้านเราเนี่ยเอ่อเป็นภูมิประเทศเป็นเขานะครับการสัญจรเนี่ยทางคดทางเคี้ยวต่างๆทางสูงอย่างเงี้ยขอขอให้ท่านเตรียมรถที่มีความพร้อมนะครับ
ม ครับ ครับ
รวมถึงช่วงหน้าฝนเนี่ยครับการขับรถขอให้ท่านใจเย็นนิดนึงนะครับถ้าท่านใจเย็นเนี่ยท่านจะปลอดภัยถึงบ้านนะครับ
อืม
แล้วก็เตรียมรถที่มีความพร้อมครับ
เนาะแม่นแม่นอย่างที่หัวหน้าบอกว่ารถก็สำคัญเหมือนกัน ดอกยาง
แม่นเจ้า
ถ้ามันซึกก็จะเป็นได้เปลี่ยนตีปัดน้ำฝนเนาะหัวหน้าเนาะ
ใช่ครับ
ฝนตกมามันต้องได้ใจนะ
อืม แม่นเจ้า
เพราะเฮาเฮาบ่ค่อยได้ใจเป็นแต่เป็นว่าพอเข้าสู่หน้าฝนก็ต้องเช็ค ถ้ามันเสื่อมสภาพก็เปลี่ยนเหียนะครับสำหรับตีปัดน้ำฝนไฟฉุกเฉินไฟหน้าอะไรอย่างสำหรับช่วงเดินทางก็ต้องใจแล้วก็ต้องระมัดระวังตัวเหมือนกันนะครับก็อย่างที่บอกแล้วครับว่าปภเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ครับก็มีการเตรียมความพร้อมกันอยู่ตลอดสำหรับการรับมือถ้าหากว่าเกิดฝนตกหนักอย่างอีพี่น้องประชาชนก็ต้องติดตามข่าวสารกันเหมือนกันนะครับสายด่วนย่ำกันแหมกำครับหนึ่งเจ็ดแปดสี่สายด่วนปภเกิดเหตุอะไรอย่างก็สามารถโทรได้วันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับทางหัวหน้าดุสิตพงศาพิพัฒน์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้มาอู้จากับเราในวันนี้ขอบพระคุณหัวหน้าครับ
อืม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณครับ
ครับถ้ามีโอกาสอาจจะได้เจอหัวหน้ามาร่วมรายการทำไม
ครับได้ครับ
ครับ อันอย่างอี้คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะได้มากวดสอบสภาพอากาศกัน
แม่นเจ้า
ว่าช่วงเนี้ยภาคเหนือเฮาเชียงใหม่เฮาก็จังหวัดอื่นๆจะมีฝนหนักน้อยหมอกใดติดตามได้ในช่วงหน้าครับ
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ